จนมีถึงช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็ไปเรียนต่อโทก็ไปเรียนต่อด้านการเงิน แล้วก็เรียนธุรกิจระหว่างประเทศที่อเมริกาครับเป็นจังหวะพอดีที่ประเทศไทยเกิดวิกฤตเศรษฐกิจพอดีฮะข้อแรกเลยที่เราเป็นลูกจ้างเข้ามาตลอดพอเราเป็นผู้ประกอบการเราคิดว่ามันสวยอะนึกว่าเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วมันง่ายเพราะตอนนั้นอะเราอยู่ภายใต้ชื่อบริษัทใหญ่เวลาไปคุยกับลูกค้ามันก็มีความน่าเชื่อถือแต่พอเราเริ่มต้นธุรกิจขึ้นมาเนี่ยมันคือการสร้างใหม่ฮะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Media The Series นะคะ
The Media The Series นะคะ
The Media The Series ค่ะ
สนับสนุนโดย เวลไทยแลนด์ สถาบันกวดวิชา EDU เพอร์มา จินหมิงกรุ๊ป บริษัทยูเนี่ยนซิปแพ็คจำกัด IPM Integrative Pain Management บริษัทอลูมิเนียมจื่อจิ้นฮั้วจำกัด พรีเซนต์
สวัสดีครับ ผมมิ้นท์ธีรพลนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Media The Series นะครับ รายการที่จะทำให้คุณรอบรู้เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจหลากหลายวงการ วันนี้นะครับเราจะมาพบกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านที่ปรึกษาทางการเงินและธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ นั่นก็คือพี่ Seth เศรษฐพงศ์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผอ.มิ้นครับ เซตนะครับแล้วก็บริษัทที่ดูแลอยู่เป็นบริษัทจีโนซิสจำกัดนะฮะ เป็นบริษัทให้คำปรึกษาด้านการวางแผนกลยุทธ์ธุรกิจการเงินแล้วก็แฟรนไชส์มีโอกาสในการจับคู่ธุรกิจของแฟรนไชส์ที่มาจากต่างประเทศนะครับที่มาพบกับนักลงทุนในประเทศไทยรวมถึงนำแบรนด์แฟรนไชส์ไทยไปต่างประเทศด้วยดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการวางแผนเรื่องการดำเนินงานแผนธุรกิจต่างๆให้กับลูกค้าของผมเนี่ยสามารถเติบโตและขยายต่างๆได้ที่เมื่อกี้บอกเรื่องของที่ปรึกษาธุรกิจด้านของการเงินเนี่ยผมเองก็ทำแผนธุรกิจเพื่อจะหานักลงทุนให้กับผู้ประกอบการแล้วก็แหล่งเงินสินเชื่อจากธนาคารบางครั้งเนี่ยมีโอกาสเรื่องของการทำควบรวมกิจการด้วยครับประเมินมูลค่ากิจการ
ครับ อืม หมายความว่าเราสามารถขยายแฟรนไชส์ให้ต่างประเทศมาลงทุนในประเทศไทยและเราหาแหล่งเงินทุนหาผู้ลงทุนและวางแผนในการขยายสาขาต่างๆให้กับลูกค้าได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเหมือนกับว่าแผนแฟรนไชส์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการขยายธุรกิจซึ่งบางครั้งการขยายธุรกิจเนี่ยมันก็คือขยายด้วยตัวเองขยายโดยการหาผู้ร่วมลงทุนหรือแม้กระทั่งการขายสิทธิ์ความสำเร็จของธุรกิจเหล่านั้นในรูปแบบของแฟรนไชส์
ฟังแล้วคนที่ต้องการขยายธุรกิจให้โตอย่างรวดเร็วเนี่ยสามารถมาปรึกษาพี่เซฟได้เลยในการที่จะทำไงก็ได้ให้ธุรกิจเราสามารถขยายแฟรนไชส์และหาแหล่งเงินทุนพร้อมเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินให้ธุรกิจนั้นๆได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับแม่นมากครับมิ้น
ก็อยากทราบชีวิตในวัยเด็กของพี่เซฟหน่อยครับว่าเป็นมายังไงบ้างครับ
ก็เป็นลูกคนจีนแหละครับ
ครับ
แล้วก็เกิดมาในครอบครัวพ่อค้าแม่ค้า
อืม
ที่บ้านก็คือขายธุรกิจทำเครื่องสังฆภัณฑ์อยู่ที่เสาชิงช้าครับ
อ๋อเป็นแหล่งเลยนะครับ
เป็นแหล่งเลยเติบโตมาผมก็รู้จักเรื่องของการค้าการขายพ่อแม่ก็สอนให้เรารู้จักเรื่องของการเงินการบริหารในร้านผมรู้เรื่องของการบริหารการเงินตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่รู้วิธีการขายเก็บเงินยังไงดูแลเรื่องลิ้นชักเขียนบัญชีรายรับรายจ่ายตั้งแต่เด็กเลยครับต้องบอกว่าเราไม่ได้เกิดมาแล้วไม่มีธุรกิจเลยนะฮะพ่อแม่ก็ค่อยๆปั้นขึ้นมาสร้างธุรกิจมาป๊าป๊าเองก็มาจากมาเลเซียอย่างเงี้ยฮะแล้วมาพบคุณแม่แล้วก็มาเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆแล้วตอนที่เริ่มต้นเนี่ยผมเองก็เรียนไม่ค่อยดีนะตอนแรกๆเวลาเรียนไม่ดีปุ๊บเนี่ยเราก็ไปศึกษางานไปร้านต่างๆปุ๊บพอปิดเทอมเนี่ยคนอื่นๆเขาได้ไปเที่ยวไปเล่นกันผมอ่ะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเล่นหรอกครับ
อืม
เขาจะบอกว่าปิดเทอมแล้วมาช่วยขายของหน้าร้านหน่อย
อืม
ก็เหมือนกับเชิญลูกค้าเข้าร้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยรับอะไรครับนั่นตั้งแต่เล็กๆเลยครับตอนนั้นก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบไม่อยากจะทำงานที่ร้านวิธีการหนึ่งที่ผมอยากจะทำก็คือว่าพยายามจะหาทางได้เรียนผมก็เลยต้องหาวิธีการกวดวิชาเพื่อให้ตัวเองได้เรียนดีขึ้นกลายว่าปิดเทอมเนี่ยก็ขอเขาบอกว่าขอไปเรียนวิชาต่างๆนะเพื่อจะได้ไปสอบเข้าโรงเรียนที่ดีขึ้นนะจะได้เรียนดีขึ้นปรากฏว่าก็เรียนดีขึ้นด้วยนะแต่ยังไงก็ตามก็ต้องกลับมาช่วยขายของอยู่ดีครับ
ครับ แล้วพี่เซธจบทางด้านไหนมาครับ
ผมเรียนสายพาณิชยกรรมเนี่ยตั้งแต่เรียนที่สวนกุหลาบแล้ว
อืม
สวนกุหลาบจะมีสายต่างๆนะแล้วผมเลือกเรียนที่สวนกุหลาบปุ๊บก็เรียนสายพาณิชย์ก็คือเรียนพวกทำบัญชีมาพอสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็เรียนคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับก็จบด้านการเงินมาแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานสายของด้านการเงินตั้งแต่ตอนนั้น
ครับ อืม
ตั้งแต่จบปริญญาตรีฮะก่อนวิกฤตเศรษฐกิจช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่บูมๆเนาะที่เราต้องเข้าไปจบมาแล้วต้องไปทำงานในตลาดหลักทรัพย์ทำงานในบริษัทเงินทุนต่างๆจนมีถึงช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็ไปเรียนต่อโทก็ไปเรียนต่อด้านการเงินแล้วก็เรียนธุรกิจระหว่างประเทศที่อเมริกาครับเป็นจังหวะพอดีที่ประเทศไทยเกิดวิกฤตเศรษฐกิจพอดีฮะ
ใช่ครับ ครับ อืม โหไปช่วงค่าเงินบาทลอยตัวเลย
ต่างกันประมาณ6 เดือนถ้าเกิดไปช้ากว่านั้นนี่คือคงไม่ได้ไป
ก็ต้องเลยตามเลยแล้ว
เลยตามเลยที่สมมติคนที่ดูอยู่บางคนอาจจะไม่รู้เนาะวิกฤตก็คือตอนนั้นว่าตอนไป1ดอลลาร์มันคือ25บาทแต่ว่าใช้เงิน25บาทในการแลกเป็น1ดอลลาร์ไปมาหลังจากนั้น6เดือนหลังจากสมัครเรียนไปแล้วนู่นนี่นั่นมันกลายเป็น50บาท
ครับ เพิ่มขึ้น
ต้นทุนในการเรียนสูงขึ้น
เท่าตัวจาก1 บาท
ที่บ้าน ใช่
เป็น50
ถูกต้องค่ะที่บ้านเนี่ย
1 ดอลลาร์เป็น50 บาท
ต้องส่งเงินมาให้ผมอีกเท่าหนึ่งอะแต่ด้วยความที่ตอนนั้นมันค่อนข้างจะวางแผนก่อนเนาะเราเรียนจบด้านการเงินที่ธรรมศาสตร์มาแล้วแล้วก่อนจังหวัดช่วง6เดือนแรกเราก็รู้ว่ามหาวิทยาลัยบอกว่าถ้าหากเรียนปริญญาโทนะแล้วจ่ายก่อนล่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะลดให้ถ้าเป็นคนอื่นก็จะบอกว่าอุ้ยก็เอาเงินไปก่อนสิเนาะ
นะ
แล้วค่อยๆเป็น step ในการอย่างนั้นไปแต่ผมมาวางแผนของตัวเองว่า มันก็ยังลดอยู่เนาะแม้มันจะลดไม่มากผมก็เลย โอนค่าเทอมเนี่ยหมดตั้งแต่ปีแรกตั้งแต่ยังเป็น25 บาทแล้วทุกคนที่เรียนด้วยกันเขาบอกว่าเอ้ยโง่ปะเนี่ย ทำไมถึงไปยอมอย่างนั้นแต่เราก็รู้สึกนะเราเรียนด้านทางนี้มานะเราก็ต้องวางแผนแบบนี้นะเป็นการการเงินตัวเองจริงๆตอนนั้นคือคิดว่าเงินไว้กับตัวมันอาจจะหมดก็ได้
อ๋อ
<laughs> อาจจะหลงทางที่นู่นได้เงินเยอะเอาเงินเนี่ยไปให้กับโรงเรียนแล้วก็ไปจัดการไป ไปไปมามีผมก็เลยโชคดีที่ว่าผมไปแล้วผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องค่าเงินบาท
เลยกลายเป็นโชคดีไปเลยนะครับการวางแผนข่องพี่เซตเพราะว่ากลัวว่า
ใช
เงินจะเอาไปใช้ไปหลงแสงสีด้วยการวางแผนที่เรียนมา
อืม
เลยจ่ายค่าเทอมล่วงหน้าไปก่อนทำให้พี่เซตไม่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับค่าเทอมนะครับ
ครับ พูดอย่างนั้นมันดูหล่อกันนะ แต่จริงๆมันมีความที่ว่ามหาวิทยาลัยพูดคำว่าจ่ายก่อนได้ส่วนลด
ส่วนลดอ๋อ
ไอเราอะแต่ได้ยินคำว่าส่วนลดเอาไว้ก่อน
ก็ดีครับกลายเป็นโชคดีไปเลยและวางแผนการเงินที่ถูกต้องครับแล้วไปอยู่ที่นั่นเป็นไงบ้างครับพี่เซต
ใช่ครับ ด้วยความที่เราจ่ายไปแล้วเนาะและค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นเราไม่ได้เรียนธรรมดาฮะคนไทยไปเรียนต่างประเทศเนี่ยก็ต้องทำงานผมเรียนด้วยผมเรียนพร้อมๆกัน2มหาวิทยาลัยตอนนั้น
ทำงาน โอ้เรียนไหวเหรอครับอย่างนี้
มันต่างเมืองนะฮะไปเรียนที่บอสตันเนาะแต่ก็ไปเรียนที่นิวแฮมป์เชียร์ด้วยขับรถไปเรียนด้วยเวลาต่างกันเวลาว่างก็ทำงานด้วยอยากใช้เวลาให้เต็มที่ให้คุ้มค่าแล้วก็ทำงานในร้านอาหารไทยแต่ไม่ต้องไปเสิร์ฟนะครับผมด้วยความที่เรารู้ว่าเราเสิร์ฟมันไม่ไหวแน่ตัวเราเล็กผมก็เลยไปเป็นแคชเชียร์ที่นั่น
เป็นแคชเชียร์นะครับ
ด้วยความรู้ด้านการเงินนะฮะก็เลยเข้าใจเรื่องของตรงนั้นจริงๆแล้วอ่ะประสบการณ์ที่ได้มาเนี่ยมันสะสมมานะ
ครับ
จนผมรู้ว่าเข้าใจเรื่องการทำธุรกิจร้านอาหารเป็นยังไงตอนที่เริ่มจากตรงนั้นเนี่ยจนปัจจุบันเนี่ยที่ผมทำธุรกิจเรื่องของแฟรนไชส์เรื่องของการบริหารการเงินลูกค้าผมส่วนใหญ่ก็เป็นธุรกิจร้านอาหาร
ครับ
เหมือนกับปลูกฝังว่าเฮ้ยมันมาทางนี้นะมันมีแนวนี้นะเขาเติบโตได้อย่างไรได้บ้างมันก็เลยเหมือนกับว่าเราอาจจะมองว่าเป็นความยากแต่ประสบการณ์ที่ตอนนั้นอ่ะยังเด็กอยากทำทุกอย่างอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าประสบการณ์ที่เราทำตอนนั้นมันจะถูกใช้ในอนาคตหรือไม่
ครับ อืม
ผมต้องบอกว่าเรียนจบที่นู่นที่อเมริกาแล้วก็ไปทำงานนะครับแล้วจนเรียนจบแล้วก็กลับมาประเทศไทยมาเริ่มทำงานที่ประเทศไทยต่อหลังจากจบปริญญาโทแล้วอ่ะก็มาทำงานที่ธนาคาร
ครับ
กลับมาคือปรับโครงสร้างหนี้พอดีเลยในประเทศไทย
อืม
ก็เลยมาอยู่ในวงการสินเชื่อเลยเข้าใจเรื่องของการบริหารธุรกิจเรื่องของการเงินแล้วพอร์ตที่ดูอยู่ตอนนั้นเป็นพอร์ตของธุรกิจระหว่างประเทศคือธุรกิจที่เอาแบรนด์ต่างชาติเข้ามาแล้วคนในประเทศไทยก็บริหารจัดการแล้วมันอาจจะวิกฤตพอดีอ่ะ
ครับ ครับ
มันก็เลยทำไม่ได้ผมก็เลยเข้าใจเรื่องแบรนด์แฟรนไชส์ต่างประเทศตั้งแต่ตอนที่อยู่ในสินเชื่อตอนนั้น ประกอบกับที่รู้เรื่องการเงินนะแล้วก็เรื่องของธุรกิจต่างๆมันก็เลยเข้าใจในมุมมองของทางนั้นหมดเลยพอถึงช่วงหนึ่งก็มีโอกาสมาทำงานสายที่ปรึกษาธุรกิจแล้วก็ไปอยู่ฝั่งเจ้าหนี้ก่อนนะอยู่ฝั่งธนาคารเหมือนเป็นเจ้าหนี้เนาะเลยเห็นโครงสร้างแล้วมีโอกาสไปทำงานฝั่งที่เป็นลูกหนี้คือไปสร้างโปรเจกต์ขอกู้ธนาคารอันนั้นคือสร้างโรงไฟฟ้า
ครับ โอ้โหเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยนะ
โปรเจกต์ใหญ่เราก็เลยรู้ว่าการสร้างโรงไฟฟ้ามันเป็นยังไงบริษัทเป็นแบบไหนบ้างก็คือเป็นโปรเจกต์ใหญ่ซึ่งมันดีมากๆเราทำเรื่องของการเงินแบบขอกู้เป็น syndicate loan คือวงเงินเป็นพันๆล้านแล้วก็มาทำในส่วนที่เป็นที่ปรึกษาของบริษัทระดับประเทศระดับโลกนะครับ1 ใน 5อย่างเงี้ยฮะไปทำแต่ตรงนั้นก็เลยกลายเป็นที่ปรึกษาตรงกลางพอดี
อืม
เราเลยรู้ว่าเป็นฝั่งเจ้าหนี้
เจ้าหนี้
ฝั่งที่เป็นลูกหนี้แล้วผมมาเป็นที่ปรึกษาด้วยความที่ทำงานบริษัทตรงนี้ผมก็ได้ skill standard ของการทำงานที่ปรึกษา
ครับ
ระดับอินเตอร์พอทำอย่างนี้เยอะๆปุ๊บผมก็เลยมีโอกาสที่รับงาน sideline เป็นของตัวเอง
ครับ
พอรับงานของตัวเองคือเขารับเฉพาะงานใหญ่
อืม
งานเล็กเดี๋ยวเราทำให้ก็ได้
ก็คืออาศัยช่วงตรงกลางที่บริษัทเราไม่รับสเกลเล็กหรือกลางพี่เซตก็อาศัยช่องว่างตรงนี้มารับเป็นที่ปรึกษา
ใช่ครับไปไปมามามันเยอะ
เยอะมากขึ้น
งานใหญ่มันก็มีอยู่แต่งานเล็กมันเยอะขึ้นปัญหาธุรกิจมีเยอะขึ้น
ครับ ครับ
ก็เลยไปคุยกับเจ้านายว่าขอไปตั้งบริษัทนะรับงานบริษัทเล็กที่คุณไม่รับนะ
ครับ
เจ้านายตอนนั้นเขาก็ใจดีบอกโอเคไปทำเลยแต่เราสามารถพ่วงกันได้นะถ้ามีงานใหญ่ก็กลับมาช่วยหน่อยนะผมก็เลยตั้งบริษัทจีโนซิสขึ้นมานะครับ
คือเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนั้นถึงบัดนี้นะครับ
ถูกต้องฮะ
แล้วการทำงานที่ผ่านมาครับมีปัญหาและอุปสรรคยังไงบ้างครับที่พี่เซตต้องเจอ
ข้อแรกเลยที่เราเป็นลูกจ้างเข้ามาตลอดพอเราเป็นผู้ประกอบการเราคิดว่ามันสวยอะนึกว่าเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วมันง่ายมันง่ายเพราะตอนนั้นอะเราอยู่ภายใต้ชื่อบริษัทใหญ่เวลาไปคุยกับลูกค้ามันก็มีความน่าเชื่อถือแต่พอเราเริ่มต้นธุรกิจขึ้นมาเนี่ยมันคือการสร้างใหม่ฮะตอนนั้นก็คืออะไรก็ได้ที่ตอนนั้นโซเชียลไม่ค่อยเยอะ
อ่าตอนนั้นยังไม่ค่อย
สื่อโซเชียลไม่ค่อยมีทำอย่างนั้นเยอะวิธีการทำผมก็คือทำให้คนรู้จักเราก็คือขอไปเป็น guest เป็นวิทยากรพิเศษในมหาวิทยาลัยต่างๆ
อืม
เดินเข้าไปขอเขาเลยฮะผมมีความรู้ด้านนี้นะถ้าคลาสนี้มีเนี่ยก็คือจะให้ความแนะนำกันไปผมบอกว่าผมไม่แชร์ประสบการณ์ได้นะอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คล้ายๆฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมหาวิทยาลัยบางที่ก็แต่งตั้งเราเป็นอาจารย์เลย
ครับ โอ้โห
ตอนนี้ก็พูดได้ว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่คาเฟ่เมซอนเติบโตได้อันนี้พูดตัวอย่างลูกค้าเราได้เห็นภาพตั้งแต่เป็นแค่มี20กว่าคนจนเป็น100-200 คนทำงานได้กลายเป็น 2,000 3,000 สาขาได้เราได้เป็นตัวแทนแบรนด์ไก่ทอดยี่ห้อหนึ่งคือ Texas Chicken ของอเมริกา
ตอนนี้ก็ดังมากที่ออสเตรเลีย
ผมเดินเข้าไปขาย Texas Chicken ให้กับปตท.เล่าว่าทุกอย่างให้ว่ามันดียังไงทำยังไงได้บ้างจนจบดีลได้มันก็ถือเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างภูมิใจ
เป็นความภาคภูมิใจนะครับ
มันก็เลยจะอยู่ในพอร์ตเราแล้วก็อีกหลายๆแบรนด์ที่เราดูแลอยู่ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเช่นแหลมเจริญซีฟู้ดก็เป็นหนึ่งแบรนด์ที่เราช่วย
ขึ้นห้างแล้ว
ใช่ฮะก็ขึ้นห้างด้วยแถมได้ขายหุ้นในจำนวนมากให้กับ MK Group อีก
ครับ
มันก็เหมือนกับว่าร้านอาหารร้านหนึ่งที่เติบโตและอยู่ในสายที่สามารถจะเติบโตไปต่างประเทศได้
แล้วก็วิกฤตช่วงเนี้ยที่เราเจอทั้งโลกเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นโควิด -19 เนี่ยให้ธุรกิจปรับตัวยังไง
ผมคิดเสมอนะมันมีอยู่คำหนึ่งที่เขาว่าล้มแล้วต้องลุกให้เร็วไม่ว่าจะเป็นของลูกค้าผมหรือตัวผมเองต้องบอกว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยงานที่เราทำเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะอย่างผมทำงานก็คือการให้คำปรึกษาคงไปนั่งคุยเฉยๆไม่ได้
ครับ
ก็ต้องไปที่สถานที่ของผู้ประกอบการของลูกค้าเราเหมือนแม้กระทั่งการจัดเวิร์กช็อปการจัดงานต่างๆเนี่ยเราจัดไม่ได้แล้วเวลาผมให้การปรึกษาเป็นแบบนั้นเนี่ยเรารู้ว่างานหลายๆงานที่เกิดขึ้นที่จะเป็นโอกาสอย่างที่บอกว่าไปต่างประเทศ
ครับ
ทุกปีต้องไปต่างประเทศนะฮะเพื่อไปเสนองานเข้าไปปิดดีลต่างๆมันจัดไม่ได้มันไปไม่ได้
ครับ
แต่เราก็ต้องพอล้มตรงนั้นเนี่ยทุกอย่างผิดแผนเราก็ต้องปรับแล้วหาวิธีการให้เร็วกลับมาให้ดีที่สุดการใช้สื่อมีเดียต่างๆการใช้ช่องทางต่างๆการประชุมออนไลน์ต่างประเทศการวิธีการต่างๆเนี่ยมันจำเป็น
ครับ ครับ
ดังนั้นนิยามที่อยากจะให้รู้ก็คือว่าเมื่อเรารู้ว่าเราล้มเราต้องรีบลุกอย่าเพิ่งคิดว่าแผนนั้นมันจะดีที่สุดแต่ต้องทดลองทุกแผนฮะ ถ้าแผนนั้นไม่ดีเฟล เลิกแล้วเริ่มใหม่อย่าทู่ซีเพื่อจะแบบดันทุลังยื้อให้มันไปถึงจุดที่ไม่ไหวแล้วค่อยทำเราบางทีบางครั้งเนี่ย present งานต่างๆมันบางครั้งเรารู้อยู่แล้วมันไปไม่ได้
ครับ
เราต้องมองข้ามช็อตเลยมองว่าโอเคนี้ไปนะเราต้องมองอีกงานแล้วอย่าทำความเสียใจกับสิ่งที่มันเป็นอยู่แล้วไปดันดันมันมันยังมีโอกาสอยู่เรื่อยๆล้มแล้วลุกให้เร็วดังนั้นวิธีการล้มมันคือล้มแบบกลิ้งไปข้างหน้านะถ้าล้มแล้วอยู่ที่เดิมเนี่ยไม่ได้เขาเรียกว่า
อืม
fail forward ล้มแล้วไปข้างหน้าแล้วไป step ได้เรื่อยๆเรื่อยๆมันจะได้สิ่งใหม่ๆกลับมาเพราะบางทีนะช่วงที่ผ่านมาเกิดขึ้นก็คืองานบางอันที่มันล้มลงเนี่ยผมกลับได้งานที่แตกต่างกันไปแล้วมันได้ประสบการณ์ใหม่ด้วยแล้วก็ใช้ทักษะ skill ประสบการณ์ของเราแต่เดิมมาเนี่ยผสมผสานกันแล้วก็มาทำให้เพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนพฤติกรรมของเศรษฐกิจเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยฮะปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยวิธีการทำงานไม่เหมือนเดิมเลย
โลกมันเปลี่ยนไวเหลือเกินนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อยากให้พี่เซตช่วยให้กำลังใจบุคคลที่อยากจะมาเริ่มธุรกิจของตัวเองแต่ยังไม่กล้าหรือผู้ที่ทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยอยากจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องยังไงบ้างครับ
ตอนนี้นะครับกล้าไม่กล้ามันอยู่ที่ว่าจะรอดหรือไม่รอด
ครับ
ทุกคนจะคิดแบบนั้น
ครับ
นะครับอยากให้มองเลยว่าทำเลยคิดแล้วทำอย่าแผนเยอะ
ครับ ครับ
แผนธุรกิจอ่ะมันทำเมื่อคุณคิดว่าคุณได้ทำอย่างคนกลัวว่าระวังเยอะๆก็คือกลัวอย่างนั้นมากมายผมคิดว่าถ้าได้ลองทำที
ครับ
step นะทำเล็กๆน้อยๆทดลองกับสินค้าบางอย่างถ้าภาษาทั่วๆไปแล้ว prototype ต้นแบบธุรกิจบางอันเนี่ยถ้ามันเปลี่ยนมันทำไม่ได้คุณก็รีบเปลี่ยนเลยยังไงก็ตามสิ่งที่ต้องคิดให้มากที่สุดอย่าเริ่มที่ product ให้เริ่มต้นที่ลูกค้าหากลุ่มลูกค้าให้เจอ เขาขาดอะไรเขามีปัญหาอะไรเรามีอะไรที่สามารถไปตอบเขาได้บ้างอย่างเงี้ยจะเป็นโอกาสของการทำธุรกิจได้ดีกว่าเมื่อเรารู้ลูกค้าอยู่ที่ไหนเรามีสิ่งของเดี๋ยวนี้เราเขาใช้ channel ต่างๆช่องทางต่างๆเพื่อนำสิ่งที่เรามีอยู่เสนอให้กับลูกค้าได้
ครับ
ผู้ประกอบการทุกคนกลัวแค่ว่ากลัวทำมาแล้วไม่พบลูกค้า
อืม
แต่มองอีกภาคหนึ่งว่าให้มองหาลูกค้าก่อนเขาต้องการอะไรแล้วเราทำอะไรได้ให้กับเขาบ้างแล้วค่อยไปหาเขา
ก็วันนี้นะครับก็ได้ความรู้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางด้านที่ปรึกษาทางด้านการเงินการลงทุนการขยายธุรกิจแฟรนไชส์นะครับล้มแล้วลุกแล้วก้าวต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับพี่เซธเศรษฐพงศ์มากครับ
ขอบคุณมากครับผอ.มิ้นครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้กับ The Media Channel ด้วยนะครับสามารถเลือกดูคลิปต่างๆได้ที่ตรงนี้และตรงนี้นะครับ